4 ครั้งแล้วคุณผู้ชมยังไงครับเนี่ยอ่ะ520 บาท Y 4ตัวจังหวะนี้แม่ง 1,800 บาทสวยๆคูณ 6 โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์2เช่นเคยนะครับสำหรับ สล็อตมาจองเวย์2นะครับของค่ายสล็อต pg นะครับเกมนี้เกมยอดนิยมสุดๆคุณผู้ชมยอดฮิตยอดนิยมมานานนะครับโอเค วันนี้นะครับผมนะครับก็มาเล่นในช่วงเวลานะครับเวลาโปรดของผมนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรทการออกของสล็อตมาจองเวย์นี่สูงปี๊ดเลยนะคุณผู้ชมสูงจัดๆเลยนะครับนั่นก็คือช่วงเวลาประมาณ เที่ยง 40นะครับถึงประมาณช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนี่คือช่วงเวลาทองนะครับที่ใครนะครับยังไม่เคยลองนะครับผมแนะนำเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับช่วงเวลานี้นะครับโอเควันนี้นะครับก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับวันนี้ก็ตอนนี้เวลาประมาณเกือบบ่ายโมงนะคุณผู้ชม อ่ะใครคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับก็สามารถแอดนะครับมาได้ที่ @084WGHQQ นะครับรวมถึงคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถแอดมาได้เช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่าคุณผู้ชมวันนี้จะเป็นยังไง โอ้โห จังหวะนี้5 บาทนะคุณผู้ชมเบาๆนะครับเบามากโอเคลุยกันต่อดีกว่ายังไงเอ่ย เงียบมากคุณผู้ชมตอนนี้ ยังมีความหวังอยู่นะครับยังมีความหวังอยู่จังหวะนี้15 บาทหวังเริ่มริบหรี่หรือเปล่าจังหวะนี้600 บาทวาย1ตัวคูณ3ไปอีก540 บาทสวยๆคุณผู้ชมคูณ5โอ้โหคูณ5ไม่ไหลนะครับน่าเสียดายมากปิดไปที่1,155 บาทนะครับอ่ะจังหวะนี้มาอีก260 บาทนะคุณผู้ชมคูณ3ไหลไหมคูณ3มาอีก240 บาทเช่นกัน scatter ไหลลงมาสวยๆคุณผู้ชมมาอีก25 บาทด้วยโอเค ไหลลงมาแบบนี้ก็สวยดีครับแจ่มๆเลยคุณผู้ชม ช่วงเวลานี้นะครับใครไม่เคยลองผมแนะนำให้ไปลองเลยนะครับเที่ยง 40 ถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับคุณผู้ชมโอเคจังหวะนี้10 ฟรีสปินวอนคุณผู้ชมเรามาดูกัน ครั้งแรกอ่ะ20 บาทนะครับ20 บาท Y 1ตัวมาอีก400 บาท Y 1ตัวเช่นกันคูณ6ไม่เข้านะครับปิดไปที่420 บาทคุณผู้ชม โอเค เหลือ7ครั้งแล้ว6ครั้งแล้วคุณผู้ชมมาหน่อยครับผมมาหน่อย4ครั้งแล้วคุณผู้ชมยังไงครับเนี่ยอ่ะ520 บาท Y 4ตัวจังหวะนี้แม่ง 1,800 บาทสวยๆคูณ6โอ้โหสวยจัดคุณผู้ชมได้อยู่ครับได้อยู่ big win ไป 2,300 กับอีก20 บาทนะคุณผู้ชมถือว่าแจ่มแมว ได้อยู่เหลือโอกาสอีก4ครั้งนะคุณผู้ชมอ่ะปิดที่2320นะครับ2,320โอเค 3 ครั้ง 2 ครั้งแล้วคุณผู้ชม 1 ครั้ง 1 ครั้งเหลือวาย2ตัว100 บาทมาอีก120 บาทนะครับคูณ 6 มาอีก 90 บาทวาย1ตัวคูณ 10คูณ 10 ไม่เข้านะครับปิดไปที่310 บาทคุณผู้ชมอ่ะ last free spin สุดท้ายแล้ว มาหน่อยอ่ะ20 บาทวาย1ตัวคูณ 4 ไม่ไหลนะครับปิดไปที่20 บาทเองครับคุณผู้ชมโอเค total win ไปเท่าไหร่คุณผู้ชม total win ไป 3,000 กับอีก 70 บาทนะครับโอเคสวยๆคุณผู้ชมถือว่าได้อยู่นะครับสำหรับการเล่นในการเขาเรียกว่าเล่นในช่วง rate เพิ่มขึ้นนะครับนั่นก็คือช่วงเวลาประมาณเที่ยง 40 ถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับคุณผู้ชมใครไม่เคยลองผมแนะนำเลยนะครับอ่ะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครนะครับ สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับก็สามารถ add มาได้ที่ @08cwghqq นะครับรวมถึงคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถ add มาได้ที่ @08cwghqq ได้เช่นกันนะครับวันนี้นะครับผมบอย แอนด์เดอะแก๊งนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ